ข้อห้า เซตคำตอบของอสมการ x กำลังสามลบ หก x กำลังสองบวก สิบสอง x ลบ ห้า มากกว่า absolute x บวกหนึ่ง เป็นสับเซตของเซตในข้อใด ข้อหนึ่ง ลบ infinity ถึงเปิดลบหนึ่งส่วนสอง union กับเปิดสี่ infinity ข้อสอง เปิดศูนย์ถึงเปิดสอง union กับเปิดสามถึง infinity ข้อสาม ลบ infinity ถึงเปิดศูนย์ union กับเปิดหนึ่งส่วนสองถึงเปิดสี่ ข้อสี่ เปิดหนึ่งถึงเปิดสามส่วนสอง union กับเปิดสี่ถึง infinity ข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องหาสมการวิธีการหาตัวแปรธรรมดานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเอ่อข้อนี้คือประเด็นสำคัญเนี่ยจะอยู่เกี่ยวกับเรื่อง absolute ซึ่งการที่เราดู absolute โจทย์เป็นของโจทย์เป็น absolute x บวกหนึ่งถูกไหมครับ <coughs> วิธีการทำอสมการทั่วไปก็คือการแยกตัวประกอบธรรมดา แต่การมีแอปเนี่ยเราจะต้องแยกเป็นกรณีกรณีนะครับ ในที่นี้กรณีที่หนึ่งก็จะเป็นเมื่อเราถอด absolute x บวกหนึ่งแล้วเนี่ยมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งก็คือภายใน absolute เป็นจำนวนบวกอยู่แล้ว อย่างเช่นเป็น f สี่เมื่อถอดออกมาก็มีค่าเป็นสี่เพราะฉะนั้นใน absolute จะมีค่าเท่ากับข้างนอกก็คือสี่อยู่แล้ว ซึ่งในกรณีนี้จะเกิดเมื่อ x มีค่ามากกว่าลบหนึ่งถูกไหมครับ มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งเพราะเมื่อ x สมมุติให้ x เป็นสอง สองบวกหนึ่งก็จะเป็นสาม f ของสามก็มีค่าเท่ากับสามเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็คือกรณีที่หนึ่งส่วนกรณีที่สองคือเมื่อใน f เป็นลบ f x บวกหนึ่งจะต้องมีค่าเท่ากับลบจำนวนทั้งหมดก็คือลบ x บวกหนึ่งนั่นเอง กรณีนี้จะเกิดเมื่อ x มีค่าน้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่ง น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งอย่างเช่น x เป็นลบหนึ่ง x เป็นลบสอง ลบสองบวกหนึ่ง จะกลายเป็นลบหนึ่งถูกไหมครับ แอปของลบหนึ่ง มันจะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่ง แต่จากที่เรา x บวกหนึ่งของเราเป็นลบสอง x บวกหนึ่งของเราเป็นลบหนึ่ง แอปของลบหนึ่งจะต้องเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะเลยต้องใส่ลบเข้าไปข้างหน้าเพื่อให้กลายเป็นลบของลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะถือว่าสมการนี้เป็นจริงถูกไหมครับเพราะแอปจะต้องเป็นบวก ก็คือคำตอบจะต้องเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเลยใส่ลบของลบอีกทีเพื่อให้เป็นผลบวก เพราะเพราะฉะนั้นข้อนี้วิธีการคิด ก็คือการแยกออกมาเป็นสองกรณี เหมือนเดิมนะครับกรณีที่หนึ่ง เมื่อเราถอดแอป แล้วมีค่าเท่าเดิมเพราะฉะนั้นสำคัญเลยต้องเกิดเมื่อ x มีค่ามากกว่าเท่ากับลบหนึ่ง x จะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับลบหนึ่ง เพื่อให้ภายในแอปเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้น โจทย์ให้มาว่า x กำลังสามลบ หก x กำลังสองบวก สิบสอง x ลบห้ามันมากกว่าแอปของ x บวกหนึ่ง แต่จากกรณีที่หนึ่งเราให้ x อยู่ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถถอดแอปได้เลย เป็น x บวกหนึ่งครับ ย้ายข้างมาเพื่อที่จะจัดรูป เป็น x กำลังสามลบ หก x กำลังสองบวก สิบเอ็ด x และลบด้วยหก หลังจากนั้นเราก็ แยกตัวประกอบครับโดยใช้ทฤษฎีแยกตัวประกอบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเมื่อเราแยกตัวประกอบมา การแยกตัวประกอบก็อาจจะใช้ การตั้งหารยาว ก็คือ สมมุติหนึ่ง โดยการเขียนสัมประสิทธิ์ไล่ดีกรีมานะครับ อย่างนี้ แล้วเมื่อเรานำ ตัวเลขตัวเลขหนึ่ง ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นตัวประกอบตัวประกอบ ของ ตัวนี้ อย่างในที่นี้ผมลองใช้หนึ่ง วิธีการทำนะครับ หนึ่ง ชักหนึ่งลงมา แถวล่างสุดจะต้องคูณกันเสมอหนึ่งคูณหนึ่งเป็น หนึ่ง นำมาสองตัวนี้มาบวกกันครับ กลายเป็นลบห้า ลบห้าแถวล่างต้องคูณเสมอลบห้าคูณกับหนึ่ง กลายเป็นลบห้า มาบวกกันอีกเช่นเคยครับ สิบเอ็ดลบห้าเป็น หก หนึ่งคูณกับหกเป็น หก นำมาบวกกันแถวสุดท้ายเป็นศูนย์ ถ้าแถวสุดท้ายเป็นศูนย์เมื่อไหร่ แสดงว่าเลขหนึ่งจะเป็นตัวประกอบในสมการนี้ เมื่อเลขหนึ่งเป็นตัวประกอบในสมการนี้ เวลาเราเขียนเป็นในรูปของวงเล็บก็จะต้องเป็น x ลบหนึ่งถูกไหมครับ จะต้องเขียนเป็น x ลบหนึ่ง แล้วตัวที่เหลือคือหนึ่งลบห้ากับหก เราก็สามารถนำไปคิดต่อ ซึ่งหากเราไม่คิดต่อเราสามารถเขียนอยู่ในรูปจากเดิมที่เป็นสามตัวแล้วเป็นดีกรีสาม เมื่อเราแยกตัวประกอบไปหนึ่งตัวคือ x เป็นหนึ่งแล้ว เมื่อเราแยกตัวประกอบไปหนึ่งตัวคือ x เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือเพียงดีกรีสอง เมื่อเรานำมาเขียนตรงนี้เป็นดีกรีสองจะกลายเป็น x กำลังสองลบห้า x และบวกด้วยหก เพราะฉะนั้น ตัวแรกเราได้ว่า x กำลังสองลบห้า x บวกด้วยหกมาคูณกับตัวประกอบคือหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเขียนต้องเป็น x ลบหนึ่งนั่นเอง สองตัวนี้เมื่อคูณกันจะเป็นกับ มีค่าเท่ากับตัวแรกที่เราหามา นี่คือวิธีที่หนึ่งเมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราสามารถแยกตัวประกอบตรงนี้ได้ อาจจะตั้งหารยาวแล้วทำต่อไปแบบเมื่อกี้ก็ได้ หรือจะแยกออกมาเลยเนื่องจากเป็นดีกรีสองเราสามารถหาสามารถแยกได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่ง อีกวิธีหนึ่งในการหา คือแทนค่า x แทนค่า x ที่ด้วยจำนวนที่เราคิดว่าเป็น ตัวประกอบ อย่างเช่นในข้อนี้ แทนค่า x ด้วยหนึ่ง แทน x เท่ากับหนึ่งลงไปทั้งสมการ x กำลังสามก็คือหนึ่งลบหก x กำลังสองก็คือหกถูกไหมครับบวกสิบเอ็ด คูณหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดลบหก ได้เท่ากับศูนย์ ถ้าเท่ากับศูนย์แสดงว่า x ลบหนึ่ง เป็น ตัวประกอบ ของ สมการนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับซึ่งการที่เราจะดูว่าตัวเลขไหนน่าจะเป็นตัวประกอบ ในโจทย์ เราดูจากเลขตัวสุดท้าย โดยการแยกตัวประกอบของมันครับ ในที่นี้ก็คือ สองคูณสาม และเราดูว่าเลขอะไรที่สามารถหารหกได้บ้าง เลขอะไรที่สามารถคูณกันแล้วได้หกบ้าง หารหกได้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม หก ในบางครั้งโจทย์อาจจะเป็นเศษส่วนซึ่งโจทย์ระดับนั้นถือเป็นโจทย์ระดับยาก ส่วนใหญ่โจทย์จะเป็นจำนวนเต็มซึ่งเราสามารถใช้เลขจำนวนเต็มแทนเข้าไปเพื่อหาเป็นตัวประกอบมาได้ในที่นี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็หกนั่นเอง ครับผมเมื่อเรารู้วิธีการแยกตัวประกอบก็คือวิธีการหารยาววิธีที่หนึ่ง กับวิธีการใช้แทนค่า x เข้าไป วิธีการหารยาวกับวิธีการแทนค่า x เราก็จะได้ตัวประกอบมาเป็น x ลบหนึ่งคูณกับ x ลบสองและคูณกับ x ลบสาม x ลบหนึ่งคูณกับ x ลบสองคูณกับ x ลบสามแล้วมากกว่าศูนย์นั่นเอง หลังจากนั้นเมื่อเราได้สมการออกมาแล้วอาจสมการเป็น นำไปเขียนเส้นจำนวนครับ นำไปเขียนเส้นจำนวน เพราะฉะนั้นตัวที่เราเขียนก็คือหนึ่ง สองและสามถูกไหมครับ หนึ่ง สองและสาม จากทางขวาจะเป็นบวกลบบวกลบเสมอ ซึ่งข้อนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะเลือกช่วงบวก เลือกช่วงบวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้คำตอบมาเป็น หนึ่งถึงสอง ยูเนียนกับ สามถึง infinity นั่นเอง แต่อย่าลืมนะครับว่าข้อนี้เป็นกรณีที่หนึ่ง ซึ่งจะเกิดได้เมื่อ x มีค่ามากกว่าเท่ากับลบหนึ่งเท่านั้น เราจะต้องนำ x มีค่ามากกว่าเท่ากับลบหนึ่งไปเช็ค ว่าคำตอบที่เราหาได้นั้นอยู่ในช่วงของ x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งหรือไม่ซึ่งในข้อนี้ อยู่ในช่วงของ x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งทุกตัวเพราะฉะนั้นคำตอบสามารถตอบได้เลยว่า ในกรณีที่หนึ่งนั้น x จะต้องเป็นสมาชิกของเซต เปิดหนึ่งถึงเปิดสองและเปิดสามถึง infinity แน่นอน เมื่อเราได้กรณีที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะทำกรณีที่สองกันนะครับ กรณีที่สอง เกิดเมื่อ f x บวกสอง f x บวกหนึ่งนะครับขอโทษที เท่ากับ ลบ x บวกหนึ่ง แสดงว่า x จะต้องมีค่าน้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง เพื่อที่จะทำให้ใน absolute เป็นลบ เมื่อเป็นลบคำตอบต้องการเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ลบอีกทีเพื่อให้ลบเจอลบเราจะได้คำตอบที่เป็นบวก ซึ่ง x จะต้องอยู่ในช่วงที่ทำให้ภายในนี้เป็นลบ ก็คือ x ต้องน้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง หลังจากนั้นเราทำเหมือนเดิมครับ x กำลังสามลบหก x กำลังสอง บวกสิบสอง x ลบห้ามีค่ามากกว่า ลบ x บวกหนึ่ง x กำลังสามลบหก x กำลังสองบวกสิบสอง x ลบห้ามากกว่าลบของ x บวกหนึ่ง หลังจากนั้นเราย้ายข้างฝั่งนี้มาบวกกับฝั่งนี้ถูกไหมครับ จะกลายเป็น x กำลังสามลบหก x กำลังสองบวกเพิ่มเข้าไปอีก x หนึ่งเป็นบวกสิบสาม x และบวกเข้าไปอีกหนึ่งก็เป็นลบสี่ ซึ่งข้อนี้เราจะไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาในการแยก เพราะว่าเมื่อเราพิจารณาแต่ละตัวนะครับ พิจารณา x กำลังสาม พิจารณาลบหก x กำลังสอง พิจารณา สิบสาม x และพิจารณาลบสี่ x จากที่เราจำเป็นว่า x จะต้องมีค่าน้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้น x จะต้องเป็นจำนวนลบ x จะต้องเป็นจำนวนลบแน่ๆอยู่แล้ว x กำลังสาม เราได้ค่าออกมาเป็น ลบ x กำลังสองยังไงก็เป็นบวกถูกไหมครับไม่ว่าเป็นลบหรือเป็นบวกก็ต้องเป็นบวกลบหกคูณกับจำนวนบวกเพราะฉะนั้น เป็นจำนวนลบ สิบสามคูณกับ x ซึ่ง x น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่ง x เป็นลบสองลบสามลบไปเรื่อยเพราะฉะนั้น x เป็นจำนวนลบเพราะฉะนั้นข้อนี้ลบคูณกับสิบสามจะต้องเป็นลบแน่นอนและลบสี่ก็เป็นจำนวนลบแน่นอน ซึ่งเมื่อเรานำจำนวนลบมาบวกกันหมดทุกตัวแล้ว คำตอบที่ได้ออกมา ก็จะต้องเป็นจำนวน ลบนั่นเอง ซึ่งในสมการของเราด้านบนนั้น สังเกตดีๆว่าเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายมากกว่า แต่ เครื่องหมายมากกว่าศูนย์แต่เราคิดได้มาเป็นจำนวนลบ เพราะฉะนั้นกรณีที่สอง ที่เราคิดนี้ เพราะฉะนั้นกรณีที่สอง ในกรณีนี้ ถือว่า ไม่มีคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้น จากทั้งสองกรณีคำตอบจึงจะต้องใช้ของกรณีที่หนึ่งเป็นคำตอบเดียว ก็คือ x เป็นสมาชิกของ หนึ่ง สอง union กับ สาม infinity หนึ่งถึงสอง union กับ สาม infinity เมื่อดูจากช้อยหนึ่งถึงสอง เพราะฉะนั้น <coughs> ในที่นี้ไม่มีหนึ่งถึงสองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งผิด ข้อสาม อืม สุดที่สี่ แต่ไม่มีถึง infinity เพราะฉะนั้นช้อยสามผิด ช้อยที่สี่ครับ หนึ่งถึงสองแต่เป็นหนึ่งถึงเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นไม่ครอบคลุมคำตอบ คำตอบจึงไม่ได้เป็นสับเซตของข้อที่สี่ และข้อสุดท้ายครับ หนึ่งถึงสอง ซึ่งอยู่ในศูนย์ถึงสองถูกไหมครับ และสามถึง infinity ก็อยู่ในสามถึง infinity นี้ เพราะฉะนั้น คำตอบที่เราหามาเป็นสับเซตของตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อสอง เพราะฉะนั้นข้อห้าข้อนี้ตอบข้อสองก็คือศูนย์ สอง union กับสาม infinity ข้อนี้เริ่มจากการทำการดูโจทย์ โจทย์มีแอป เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องแบ่งเป็นกรณีกรณี ซึ่งกรณีที่หนึ่งคือเมื่อภายในแอปเป็นบวก กรณีที่สองเมื่อภายในแอปเป็นลบ เพราะว่าเมื่อถอดแอปที่ภายในเป็นลบออกมา เราต้องใส่ลบเข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้จำนวนที่เป็นลบนั้นเป็นบวก ข้อนี้เราก็จะสามารถแยกออกมาเป็นสองกรณีครับ กรณีที่หนึ่งคือเมื่อเป็นบวก ก็คือแอปภายในเป็นบวกถอดออกมาก็เลยไม่ต้องใส่เครื่องหมายลบ x จะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับลบหนึ่ง เพื่อทำให้ภายในแอปเป็นบวกเลยครับ ข้อที่สองกรณีที่สองนั่นก็คือเมื่อภายในแอปเป็นลบ เมื่อถอดออกมาเราจะต้องใส่ลบอีกทีหนึ่ง เพื่อให้มันเป็นบวกถูกไหมครับ เพราะถอดแอปมันต้องเป็นบวกเสมอ กรณีนี้ก็คือ x จะต้องมีค่าน้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่ง เมื่อเราดูกรณีที่หนึ่ง ถอดแอปออกมาได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ แยกตัวประกอบ ซึ่งวิธีการแยกตัวประกอบก็มีอยู่สองวิธี ก็คือการตั้งหารยาวที่ผมตั้งไป ก็คือ เราจะ สมมุติตัวหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวประกอบ สมมุติให้เป็นหนึ่ง อันนี้เราชักหนึ่งจากตรงนี้ลงมาถูกไหมครับหนึ่งบวกกับไม่มีก็คือศูนย์ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ลบหกบวกกับหนึ่งจะเป็นลบห้า เราถ้าแถวล่างสุดต้องคูณเสมอนะครับหนึ่งคูณลบห้า ไปใส่ตรงนี้เป็นลบห้า บวกสิบเอ็ด บวกด้วยลบห้า เป็นบวกหก หนึ่งคูณกับหกก็ได้หก เมื่อได้หกแล้วลบหกบวกกับหก ก็เป็นศูนย์ถ้าตัวสุดท้ายของการตั้งอย่างนี้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นแสดงว่าหนึ่งเป็นตัวประกอบหนึ่งเป็นตัวประกอบและถ้าทำให้เลขสามตัวที่เหลือตรงนี้จะเหลือลด จะลดดีกรีมาหนึ่งดีกรีจากดีกรีสามจะเปลี่ยนเป็นดีกรีสองซึ่งเราสามารถเขียนอยู่ในรูปวงเล็บก็คือ x กำลังสองลบ ห้า x บวกหก โดยการแทนสัมประสิทธิ์เข้าไปได้นะครับ นี่ก็คือวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองคือการแทนตัวเลขที่เราคิดว่าน่าจะเป็นตัวประกอบ เมื่อเราแทนเข้าไปแล้วภายในสมการมีคำตอบเป็นศูนย์ เมื่อเราแทนเข้าไปภายในสมการมีคำตอบเป็นศูนย์ ก็แสดงว่าเป็นจำนวนประกอบ เป็นตัวประกอบนั่นเอง เมื่อเราได้แล้วนะครับ นำมาวาดเส้นจำนวน การวาดเส้นจำนวนเราก็จะเอาจำนวน ที่ทำให้มันเท่ากับศูนย์เนี่ย มาเขียนบนเส้นจำนวนในที่นี้ x ลบหนึ่งก็คือตัวประกอบก็คือหนึ่งถูกไหมครับ คำตอบของมันเป็นหนึ่งเพราะว่าหนึ่งจะทำให้ x ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์ ก็จะเป็นหนึ่ง สองและสาม จากขวาไปซ้ายครับบวกลบบวกลบ จากขวาไปซ้ายนะครับต้องบวกขึ้นต้นเสมอ เราเอาจำนวนที่มากกว่าศูนย์ก็คือจำนวนบวก เมื่อเราได้จำนวนบวกมาก็เขียนเป็นรูปสมรูปเซตและเราต้องกลับไปเช็คข้างต้นครับว่า กรณีที่หนึ่งนั้น x จะต้องมีค่าเท่าไหร่ซึ่งกรณีที่หนึ่ง x จะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับลบหนึ่ง คำตอบของเราก็มีค่ามากกว่าเท่ากับลบหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคำตอบของเราเป็นไปได้นะครับถ้าคำตอบของเราอยู่ในช่วงที่เป็นลบ ที่น้อยกว่าลบหนึ่ง คำตอบช่วงนั้นก็จะนำมาใช้ไม่ได้นำมาใช้ได้เฉพาะช่วงที่มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งเท่านั้น กรณีที่สองเราก็นำไปคิดเหมือนเดิมครับเมื่อถอดแอปออกมา จะต้องใส่เครื่องหมายลบด้วยเนื่องจาก x มีค่าน้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่ง จะทำให้ภายในแอปนั้นเป็นลบ แต่การถอดแอปจะต้องเป็นบวกเพราะฉะนั้นต้องใส่ลบเข้าไปอีกที ข้อนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับก็คือ จัดรูปสมการแต่เราสังเกตดีเราจะพบว่าทุกพจน์จะมีค่าเป็นลบเสมอ เมื่อเราแทน x เป็นจำนวนที่น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งก็คือจำนวนลบเข้าไป เมื่อเราได้จำนวนลบแสดงเมื่อดูจากสมการมีเครื่องหมายมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นอสมการนี้เป็นอสมการที่ไม่มีคำตอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากสองกรณี เนื่องจากกรณีที่สองไม่มีคำตอบ เราก็จะนำคำตอบของกรณีที่หนึ่งตอบเป็นคำตอบเดียว หากกรณีที่สองมีคำตอบเราจะนำมารวมกันก็คือนำมา uni นำมา union กันนะครับ ไม่ใช่ intersect นะครับ เนื่องจากเป็นการแบ่งสองกรณีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเราจะนำมา union กัน เพราะฉะนั้นจากกรณีที่สองไม่มีคำตอบ เราก็เลยตอบเป็นกรณีที่หนึ่งเพียงอย่างเดียวนั่นเอง และจาก choice ก็ตอบ choice ที่สองนะครับ